สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับวันนี้นะครับพบกับผมทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมได้มาต่อที่เมืองกาญนะครับผม ดูภาพบรรยากาศครับ นี่ครับ มีเสียงนกป่านะด้วยครับกำลัง เล้ากันนะครับ วันนี้นะครับผมเอาเจ้ามหาชัยไม่รู้ว่าจะทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามว่ามหาชัยวันนี้นะครับจะจัดแต้มเพิ่มได้หรือเปล่านะครับผมยังไงไปรับชมกันเลยครับผม เมื่อกี้ติดนะครับ แล้วยังไม่มาเอานะครับรอลุ้นแพ็คคู่นกลง2ตัวนะครับแต่ติดตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาตามนกครับ ไม่รู้ว่าติด แล้วบินไปไหนนะครับเพราะว่าผมรอลุ้นตัวที่2อยู่นะครับ เห็นบินมาทางนี้ครับเมื่อกี้ เดี๋ยว ขอหานกก่อนนะครับ ตัวใหญ่มากครับ แข้งใหญ่ครับ ตัวใหญ่แข้งใหญ่ครับ หล่อมากๆครับดูมือผมครับมือไม่ชิดกันเลยครับ